จังหวัดยโสธรประกาศสงครามยาเสพติดตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย นำโดยนายสุวัฒน์เข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร โดยได้สั่งการให้ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดยโสธร และศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอทุกอำเภอ บูรณาการฝ่ายปกครอง ตำรวจและหน่วยงานความมั่นคง ปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่ทั้ง เก้า อำเภอของจังหวัดยโสธร พร้อมทางได้ประชุมติดตามการลงพื้นที่ปราบปรามยาเสพติดและหารือร่วมกันเพื่อบูรณาการความร่วมมือในการคัดกรองผู้เสพยาผ่านศูนย์คัดกรองและจัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสภาพในระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ระดับตำบล และระดับหน่วยงาน เพื่อประเมินความรุนแรงของผู้ติดยาเสพติดและเข้ารับการบำบัดรักษา จากนั้นจะได้สนับสนุนให้การช่วยเหลือด้านสังคมสงเคราะห์ ด้านอาชีพ ด้านการศึกษา เงินทุนสงเคราะห์ และด้านการส่งเสริมครอบครัวและชุมชนต่อไป
ครับจังหวัดยโสธร จะมุ่งมั่นในการปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดตามนโยบายของรัฐบาล และนโยบายของกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้ยาเสพติดหมดสิ้นไปจากจังหวัดยโสธรขอร่วมมือความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนได้กรุณาแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับโดยมีสายด่วนศูนย์ดำรงธรรมนะครับหนึ่งห้าหกเจ็ด นะครับแล้วก็สายด่วนของกรมน หนึ่งสามเจ็ดสี่และก็ของตำรวจภูธรหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ จังหวัดยโสธรเราจะรวมพลังทุกภาคส่วน เพื่อร่วมกัน ปฏิบัติการนะครับกวาดล้างยาเสพติดให้หมดสิ้นไปเพื่อสร้างความผาสุกให้กับประชาชนของชาวจังหวัดยโสธรครับผม
อย่างไรก็ตามจังหวัดยโสธรจะยังคงดำเนินการเชิงรุกอย่างต่อเนื่องในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พร้อมทั้งสร้างการรับรู้และภูมิคุ้มกันยาเสพติด การบังคับใช้กฎหมาย การบำบัดรักษาผู้เสพผู้ติดยาเสพติด รวมถึงการฟื้นฟูสภาพสังคมแก่ผู้ติดยาเสพติด หรือผู้ที่ผ่านการบำบัดรักษา ให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุข เพื่อแก้ไขและกำจัดปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากพื้นที่จังหวัดยโสธร สำหรับผู้ที่ต้องการแจ้งเบาะแสยาเสพติด สามารถแจ้งได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดยโสธร สายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด ตำรวจสายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง และกอรมน สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดสี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธร รายงาน